เราจะไม่สามารถเข้าไปท้ายได้ ไอความร้อนเขาเรียกสันดาปท้าย ครับเขาอยู่ห่าง
น่าจะไม่ถึงโอเค
โอ้โห คนทั้งโลกเห็นแล้วทึ่งน้ำตาจะไหล นักบินหญิงกองทัพอากาศไทย เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก ขับเครื่องบินรบ Griffin ลงจอดบนท้องถนนหลวง ได้อย่างสำเร็จและปลอดภัย สบายดีสบายดีสบายดีครับผมเนาะครับพี่น้องกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านกันแล้วกันเด้อครับพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อกลับมาอยู่กับช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วครับพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้บ่าวเอิร์กจะพาไปเบิ่งครับพี่น้องเออนักบินรบหญิงกองทัพอากาศไทยพี่น้องเนาะบอกเลยเห็นถ้าเลยเห็นบอกเลยเลยว่า เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ก็โอเคครับพี่น้องเนาะ เออมื้อนี้ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเลยเด้อครับพี่น้องเนาะฝากเออกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันก่อนเนาะครับพี่น้องแล้วจึงมาสรุปลำลังกันเติมอีกว่าจะน่าตื่นเต้นและอลังการส่ำใดพี่น้องเนาะเมื่อได้เห็นนักบินรบของกองทัพอากาศไทยขับเครื่องบินรบ Griffin ครับพี่น้องลงจอดได้อย่างสำเร็จเนาะพร้อมแล้วไปหับไปส้มไปเบิ่งกันได้ครับพี่น้อง Let's go.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราพามาดูเครื่องบินรบนะครับ Gripen ครับเป็นการทดสอบ ขึ้นลงบนถนนหลวงครั้งแรกของประเทศไทยเลยนะครับ อยู่กันที่ถนนรัตภูมิสายเก่านะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่สองแปดเจ็ดครับ นี่จะเป็นรันเวย์ชั่วคราวนะครับเป็นการทดสอบบินขึ้นบินลงครับ เดี๋ยวมารอดูได้เลยครับ
อยู่กับฝนมาตลอด
เครื่องมาใกล้ถึงแล้วครับ
พื้นที่ภาคใต้แห่งนี้
สังเกตได้เลยครับแนวไฟ หลังเสาไฟนะครับ ลงหนึ่งครับอารักขาหนึ่งครับ มาพร้อมกับดอกฝนเลยครับวันนี้
ยอมเปียกก็ยอมอ๋อโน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  ไงจะยอมที่จะพูด
ลงแล้วครับลงแล้ว
เอาตัวนี้ไปนอนจ้ะ เอาเลยครับ
ลำสายลำฟ้า มันงูไปตัง
ยังไง เอาลง ลง
แล้ว
อาวุธ แล้วก็ตั้งลำกลับขึ้นทางนี้ครับ แล้วครับ ทดสอบครับ เราจะไม่สามารถเข้าไปท้ายได้ครับมันมีไอความร้อนเขาเรียกสดับท้าย ครับขออยู่ห่าง ทั้งเสียงทั้งความร้อนเป็นอันตราย
และดูนะฮะขณะนี้เจ้าหน้าที่ผู้สนับสนุน
มันมีตัว เค ซี บี cover รักษา
ได้ทำการ
อันนี้เป็นรถเชื้อเพลิง
เครื่องบิน
ดูที่
นักบินขึ้นเครื่องนะครับ เราก็ได้เห็นไกลๆแค่ แต่เมื่อกี้มันมาแล้ว
ห้านาที น่าจะไม่ถึงโอเค
เมฆบังเลยครับไม่เห็นแล้ว หลังจากที่เครื่องขึ้นแล้วนะครับตอนนี้กองทัพอากาศได้บินโชว์อีกสองรอบนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันครับ เลี้ยวแล้ว ตอนนี้เครื่องบินเจ็ดกับกองบินห้าหกแล้วนะครับ มาดูรถน้ำของกองทัพอากาศนะครับ สแตนบายไว้สองคันครับ หลังจากที่เครื่องขึ้นนะครับระยะเวลาประมาณไม่กี่นาทีครับก็เปิดให้รถวิ่งปกตินะครับ ดูครับถนนสี่เลนครับ มีการปรับปรุงร่องกลางใหม่ครับ บิลลิ่งออกครับก็ปูยางใหม่ครับ ตีเส้น แล้วก็ถอดเสาไฟออกครับเสาเสาริมถนนครับพอเสร็จงานนี้ก็จะมาใส่กลับนะครับของทางหลวง
โอ้โหครับพี่น้องเนาะหลังจากครับส้มคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วครับพี่น้อง เมื่อรู้สึกเออดีใจขนาดครับพี่น้องเนาะปลื้มใจแทนคนไทยสุดๆครับพี่น้องที่มีนักบินรบหญิงกองทัพอากาศไทยครับพี่น้องเก่งแบบนี้ครับพี่น้องเนาะ เมื่อบอกเลยเลยว่านักบินหญิงกองทัพอากาศไทยนี่เก่งสุดๆครับพี่น้องเนาะเก่งบ่แพ้ชาติใดในโลกครับพี่น้องเนาะขนาดมานักบินรบหญิงนั่นนี่ครับพี่น้องเนาะถ้าเป็นนักบินรบชายจะเก่งขนาดใดครับพี่น้องเนาะเมื่อใดเออขับเครื่องบินรบ Griffin ครับพี่น้อง ก็โอเคครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาวไทยครับพี่น้องมีความคิดเห็นจังไดก็สามารถคอมเมนต์ เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้ได้เด้อครับพี่น้องเนาะ สามารถคอมเมนต์ความคิดเห็นเนาะครับพี่น้องเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันครับพี่น้องเนาะ โอ้โหเห็นแล้วถึงบอกเลยเลยว่าสุดยอดจริงๆครับพี่น้องเนาะชาวโลกต้องอึ้งกันสนั่นเมื่อได้เห็นนักบินรบหญิงกองทัพอากาศไทยพี่น้องเนาะขับเครื่องบินรบ Griffin ลงจอดไล่อย่างสำเร็จครับพี่น้องบนท้องถนนหลวงเนาะ เห็นแล้วเป็นภาพที่ตื่นเต้นครับพี่น้องเนาะเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นน่าประทับใจครับพี่น้องเนาะที่ได้เห็นแบบนี้ครับพี่น้องเมื่อบอกเลยเลยว่าถ้าบ่เก่งจริงบ่สามารถขับลงจอดได้ครับพี่น้องเนาะถ้าบ่เก่งจริงคือนักบินรบหญิงกองทัพอากาศไทยครับพี่น้อง ก็โอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เวิร์กเอาเออคลิปวิดีโอนักบินรบหญิงกองทัพอากาศไทยมาให้หาไปส้มน้ำกันครับพี่น้องเนาะ ว่ามันสุดยอดสำไรครับพี่น้องเนาะเมื่อได้เห็น สำหรับคลิปนี้เบิร์กขอบคุณในลาเด้อครับพี่น้องที่เขามามาส้มเนาะคลิปต้นฉบับครับพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องพ้อกันใหม่ อี พี หน้าครับขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับผมพ้อกันใหม่เด้อ อี พี หน้า บ๊ายบาย